อ่ะคนต่อไปนะคะ เราก็ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่ากว่าจะมีคนคอมเมนต์มามันรอนานมาก ก็ขอเป็นหน้าหัวเราะจนน้ำตาแตกแล้วกันนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราระบายสีแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราระบายสีก่อนนะคะทุกคน อืมเดี๋ยวระบายสีก่อน เดี๋ยวเราลงก่อนแล้วกันนะคะ ลงก่อนสีดีกว่า เดี๋ยวเราขอแวะไประบายสีก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นรูปหัวเราะจนน้ำตาแตกนะคะ ใครอยากได้รูปภาพอะไรอีก คอมเมนต์มาด้วยนะ นี่เป็นตานะคะ ไม่ใช่คิ้ว แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตา ส่วนอันนี้หัวเราะนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากได้อะไรอีกคอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวเราต้องวาดตัวเองอย่างเดียวเลย